คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งประเด็นเรื่องหลักใหญ่ใจความเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วงนี้นะมีบุตรหลานอย่าลืมนะคะไปเปิดกระเป๋าลูกๆดูบ้างบางทีเนี่ยเดี๋ยวไปเจอแฟลชไดรฟ์บ้างนะคะไปเจอกระบอกขวดน้ำเล็กๆหรือว่าตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรแล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะมันเหมือนของจริงเลยนะแต่จริงๆถ้าเปิดมาดูเนี่ยข้างในกลายเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็มีการย้ำเหมือนกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นภัยคุกคามสำคัญที่ทำร้ายเด็กและก็เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติค่ะก็พยายามขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ทุกฝ่ายเลยนะคะว่าหากพบเห็นการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าแบบมีหน้าร้าน
อืม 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 ค่ะ ออนไลน์เนี่ยเด็กๆอาจจะชอบหน่อยเพราะมันซื้อง่ายสั่งง่ายอาจจะไม่มีใครสังเกตนะคะแล้ว
สั่งง่ายใช่ แต่บางที่มีหน้าร้านอ่ะ
หรือแม้แต่ในสถานศึกษาเองโอ้โหอันนี้ก็น่ากลัวนะ
ใช่แล้วคือบางร้านเนี่ยปัจจุบันพบว่ามันไปตั้งกับใกล้กับสถานศึกษามากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ถ้าใครพบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะซึ่งทางท่านพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขามีการไปบุกปฏิบัติการบุกร้าน
นะคะ ช่วงนี้ท่านลงไปตรวจพื้นที่กันบ่อยเพื่อที่จะไปดูเรื่องการขายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กและเยาวชนนี่แหละ
ใช่ 5 จุดเลยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเนี่ยใกล้สถานศึกษาย่านรามคำแหงลาดพร้าวไปยึดของกลางได้กว่า10,000 ชิ้นมูลค่าเนี่ยรวมๆแล้วกว่า3 ล้านบาทค่ะ ดูภาพนะคะเนี่ยโอ้โหของกลางเยอะมากแล้วก็หลากสีสันมากนะคะคุณผู้ชมบุหรี่ไฟฟ้าหลากหลายชนิดเลยนะคะแล้วก็เขามีการดัดแปลงเอามาเป็นคล้ายๆกับแบบแฟลชไดรฟ์เอ่ยรูปตุ๊กตุนตุ๊กตานะคะแล้วเป็นของกลางที่ไม่ใช่อะไรนะพี่ยุ้ยยึดมาได้จากตู้โชว์เลยนะ
ค่ะ อืม
เขาตั้งเอาแบบขึ้นตู้อยู่หน้าร้านในแถบรามคำแหงลาดพร้าวแล้วก็บางส่วนเนี่ยเด็กๆอย่างที่บอกคือสมัยนี้ออนไลน์มันแรงนะคะก็เข้าไปซื้อทางออนไลน์มาก็ได้ซึ่งทางนางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจจับการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้านะคะโดยระบุว่าก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจจับมา5ร้านค้าของกลางเนี่ยมีประมาณกว่า 10,000 ชิ้นมูลค่ารวมกว่า3 ล้านบาทซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะเร่งรณรงค์ไม่ให้เยาวชนติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ขอให้หน่วยงานต่างๆช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนด้วยค่ะ
เพราะว่าเยาวชนนั้นลุ่มหลงในกลิ่นและก็รสแล้วก็ในรูปแบบที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นนะคะปรับปรุงขึ้นมากมายอย่างเมื่อวานเนี้ยที่เราไปจับทั้งหมด5ร้านค้าเนี่ยมีของหมื่นกว่าชิ้นนี้ทั้งหมดที่จับเมื่อวานนะคะเยอะมากก็หมื่นกว่าชิ้นนะคะมูลค่าเกือบประมาณ3ล้านบาท
ซึ่งสถิตินะคะก็ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่าดูตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2566 ยาวมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดด้วย มีการจับจำนวน 23 ครั้งใน 65 ร้านค้ามูลค่าเนี่ย 41 ล้านบาทค่ะ และมีข้อมูลจากสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะก็พบว่าส่วนใหญ่ร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสมัยนี้นะตั้งขยับเข้ามาใกล้กับสถานศึกษาคือไม่เกิน 1 กิโลเมตร เยอะมากยิ่งขึ้น และในบางพื้นที่อะอย่างเขตธนบุรีอย่างเงี้ยพบว่ามีร้านอยู่ร้านหนึ่งไปตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนประถมนะคะเพียงแค่
อืม
130 เมตรเท่านั้นไม่ใช่โรงเรียนมัธยมด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โห คือใกล้มากๆเลยนะคะ ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลนะคะของเด็กและเยาวชนในปี 2566 ก็พบว่ามีเยาวชนที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 25% คือถ้าสมมุติมีเด็กเดินมา 4 คน มีละ 1 คนแน่ๆที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
และในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มากกว่าอีกค่ะ เพราะว่ามีเด็กและเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง 32% นะคะ
และบุหรี่ไฟฟ้าเป็นต้นทางที่จะนำพาน้องๆเยาวชนเข้าไปติดยาเสพติดประเภทอื่นๆด้วยนะครับ ข้อมูลที่เรามีจากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กเนี่ยเด็กที่ถูกดำเนินคดีต้องขังอยู่ในสถานพินิจ300 คนเนี่ยที่โดนดำเนินคดีด้วยคดียาเสพติดนะครับ 85% มาจากการใช้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
และล่าสุดค่ะทางพลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีนะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบ.ได้นำหมายศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะก็พบบุหรี่ไฟฟ้า 6,162 ชิ้นมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทแล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหา 2 รายด้วยกันก็คือนายวิรุณอายุ 46 ปีและนายสรันอายุ 28 ปีนะคะพร้อมกันนี้ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายซื้อรับจำนำหรือรับเอาไว้โดยประการใดซึ่งของตนที่ตนพึงรู้ว่าเป็นอันเนื่องมา ที่ตนพึงรู้ว่าเป็นของอันเนื่องมาด้วยความผิดมาตรา 246 ตามพรบศุลกากรพุทธศักราช 2560 นั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ขยายผลจากการจับกุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปดูต่อเนื่องก็พบว่ามีโกดังขนาดใหญ่เลยนะคะที่เขากักเก็บบุหรี่ไฟฟ้าเอาไว้อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละจึงเข้าไปตรวจค้นแล้วก็พบของกลางเพิ่มเมื่อสักครู่ดูหน้าร้าน 6,000 กว่าขยายผลไปที่โกดัง 60,000 ถึง 70,000 ชิ้นมูลค่าโดยประมาณ 20 ล้านบาทค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากันบ้างที่เห็นเด็กและเยาวชนสูบกันเนี่ย มันมีอันตรายนะคะ มีถึง 7 ประการด้วยกันที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็ก ก็คืออย่างแรกเลยในบุหรี่มันมีสารนิโคติน ทีนี้ถ้าเด็กสูบเขาจะติดได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่แล้วก็เลิกยาก และนิโคตินเนี่ยก็เป็นสารตั้งต้นที่จะนำไปสู่ ให้เขาไปติดสารเสพติดชนิดอื่น ๆ ได้ง่ายมากขึ้นนะคะทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกายหดตัวทำให้ฮอร์โมนผิดปกติ ในวัยที่เจริญเติบโตเนี่ยสมองก็จะมีพัฒนาการช้า ตัวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ อันตรายต่อปอดทำให้เป็นโรคปอดอักเสบรุนแรง กลิ่นของมันกลิ่นของน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ที่มีกลิ่นต่างๆ สตรอเบอรี่เอยช็อกโกแลตเอยมีสารระคายเคืองทำให้เป็น ก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยง ถ้าหากว่าเอาขึ้นเครื่องบินอาจจะระเบิดได้ ส่วนไอของบุหรี่ไฟฟ้าก็มีนิโคติน มีสารโลหะหนักอย่างแคดเมียมด้วย ก็ส่งผลกระทบข้างเคียงตามมานะคะ ซึ่งก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองหากใครได้เห็นนะคะ ก็ช่วยกันสอดส่อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีพัฒนาการเยอะนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
เอาไปทำเป็นล็อกเก็ตห้อยคอก็มี
อืม
นาฬิกานะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ พอเอามาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ มุ่งเป้าไปที่เยาวชนนะคะ แล้วก็สีสันสดใสแบบนี้มีรูปตุ๊กตาด้วย อันนี้มุ่งเป้าไปที่เด็กเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังกันให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าสมัยนี้มาในทุกรูปแบบจริง ๆ นะคะ